สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ หลังจากที่เมื่อกี้เรารีวิวกล่องซันดากอนไปแล้วนะกล่องที่23วันนี้ก็จะเป็นกล่องที่24นะฮะเป็นสตาร์ดากอนสายแจ็คนั่นเองก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณคิดแอนคาร์ดนะครับที่ส่ง4กล่องนี้คุณพ่อรีวิวนะฮะก็ตอนนี้เป็นเหลืออีก3กล่องแล้วโอเคกล่องจริงๆถ้าไปซื้อหน้ากล่องมันจะดีกว่านี้นะอันนี้คุณพ่อใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดนะครับมันเลยเป็นด่างนะฮะแอลกอฮอล์คุณพ่อแรงมากมันกัดสีกล่องด่างเลยนะฮะแบบโอ้ อันนี้จะเป็นสายแจ็คนะครับซึ่งมีใบ หลายๆใบที่คุณพ่อคิดว่าดีมากๆสำหรับคนที่จะเล่นสตาร์ทั้งในอนาคตหรือ อยากจะลองเริ่มเล่นสตาร์ดากอนดูอันนี้ก็จะเป็นกล่อง59บาทนะครับเป็น คุณพ่อชอบเรียกว่าเป็น deck สุดท้ายของพระเอกในของตัวเล่นอ่ะอันนี้จะเป็นทัสึคุใช่ไหมก็จะเป็น deck ของทัสึคุอ่ะ ในภาค Triple D ตอนหลังๆเลยอ่ะท้ายภาคแล้วที่ได้ดราก้อนฟอร์สกันแล้วอ่ะ ตอนนี้กล่อง59บาทเขาจะมีถาดให้นะครับกันกัดหักกัดงอนะกันมุมหักอะไรพวกนี้ ก็ดีขึ้นนะครับ เก็บง่ายขึ้นกล่องไม่ค่อยบุบด้วย โอเค อันนี้เป็นสตาร์ดากอนนะครับเป็นสายแจ็คไนท์นะ ใบแรก buddy เขาให้มาเป็นแจ็คไนท์นีโอ แอคเกซอสแอคเกเซอร์ ใจหนึ่ง gauge แล้วก็เอา top deck เข้า soul ไม่มี monster ช่องกลางได้เพนเป็นตัวที่มีเพนเองเป็นการ์ด PR นะคุณพ่อคิดว่าใบนี้คุณพ่อไม่มี <laughs> น่าจะไม่มีนะเป็น เขาให้ไปเป็น buddy นะก็ เอาใบนี้เป็น buddy ก็ได้เพราะว่ามัน ลงมาจ่ายหนึ่ง gauge ได้ soul หนึ่งด้วยง่ายๆเลยเป็นตัวที่มี soul ง่ายๆตัวหนึ่งของแจ็ค ซึ่งใบที่อยากให้อยู่ใน soul ก็คือนี่แจ็คอัมเมอร์เจกาแล็กเซียนนะครับเป็นใบที่ทาสึคุใช้ยาวแบบในการ์ตูนนะยาวยาวยาวถึงภาคชินเลย เป็นไซส์3นะครับเป็น cost life ได้ cost life คือสามารถอยู่ในสนามและยัดเข้า soul แจ็คไนท์ได้นะฮะ ก็ถ้าอยู่ใน soul แจ็คไนท์จะได้บวกคิ ถ้ามี monster ไม้ตายติดแจ็คไนท์ ถ้าโจมตี ถ้า Impact monster ไม้ตายที่มีไอเนี่ยอยู่ใน soul มันจะบวก1คีด้วยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแจ็คไนท์แล้วก็มีบวก1คีจากตัวมันใช่ไหมแล้วก็จะมี skill ทีหนึ่งถ้าไม่ใช่ link attack จะไม่สามารถ ยกเลิกได้ก็ ประมาณ 4-5 คีอ่ะ แต่ว่ามันเก่งแต่ว่ายุ่งยากตรงที่มันเป็นไซส์3มันไม่สามารถที่จะลงแจ็คข้างหนึ่ง แล้วลงไอ้ตัวเนี้ยมาอีกข้างหนึ่งได้เพราะมันจะ oversize แจ็ค เพราะฉะนั้นวิธีจะทำมาวิธีจะเอาไอ้เนี่ยใส่ได้ ก็จะเป็นใส่จาก drop หรือใส่จาก soul charge ของไอ้ตัวนี้ ไปเรื่อยๆ นั่นเองก็เป็นการ์ดที่ดีแต่ใช้ยากก็โอเค balance นะถือว่า balance กันดี อันนี้ก็จะเป็น Dragon Arm นะจะเป็น Dragon Arm เยอะๆนะเพราะว่าแจ็คไนท์มันจะเน้น Dragon Arm อยู่แล้วอะ คอสไลท์กับนีโอดากอนนะครับสามารถเอาเข้า soul นีโอดากอนจากสนามหรือ drop ได้เอาอันนี้เก่ง แล้วก็จะได้1 gauge นะฮะ เป็นตัวเพิ่ม soul ธรรมดาแล้วก็เพิ่ม gauge ฟรีๆ อันนี้เป็นตัวที่มา support กับแจ็คนะเป็นตัวยืนข้างนะฮะก็ Stardust Blade Stardust Brave เมื่อการที่เข้าสู่สนามถ้า เรามี Neo Dragon ที่มี soul 1ใบหรือมากกว่าในสนาม นำการ์ด top deck เข้า gauge และได้จั่วหนึ่งก็เป็นตัวฟาร์มก็มีแจ็คไนท์ที่มี soul เขาก็ถึงให้ร่างนี้มาเพราะว่ามันการันตีว่าเป็นแจ็คไนท์ที่มี soul หนึ่งอยู่แล้วเพราะแจ็คปกติมันจะไม่ได้ soul ในช่วงนั้นนะก็จะไม่ได้หนึ่ง soul แล้วก็เอาเนี่ยมาลงอีกข้างลงปุ๊บเห็นแจ็คมี soul ได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่วเป็นตัวฟาร์มเหมือนกับพวกแฟร์แฟงอะไรพวกนี้นะเป็นตัวช่วย support ยืนข้างนั่นเอง ใบเก่งนะฮะ แจ็คไนท์ Full Liberate นะครับเป็น ใจหนึ่ง gauge top deck ยัด soul แล้วก็ ใช้ความสามารถเคาน์เตอร์นะฮะใช้ได้ turn ละครั้งไอ้ไม่สิใช้ได้ turn เราเท่านั้น ถอดหนึ่ง soul ลุกตัวมันได้ก็คุ้มตรงที่ถ้าใน soul คุณอ่ะเป็นการ call แจ็คทับแจ็คอ่ะมันจะ soul มันก็จะเป็นแจ็คที่ไม่ได้ใช้ไงคุณก็ถอด soul แจ็คแล้วก็ลุกตัวมัน เป็นแจ็คตีลุก อันนี้ก็เป็นตัว sup อีกตัวหนึ่งของซันอา นีโอดากอนนะเป็นนีโอดากอนด้วย เข้า Attack Phase สามารถนำการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้า soul ได้แล้วก็ได้จั่วคืนหนึ่ง ตัวมันมี soul guard นะฮะก็ ตัวเนี้ยมันจะทำให้ถ้าเราใส่ไอ้นี่เยอะเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะใส่ไอ้ armor ไอ้ Dragon Arm size 3เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเพราะว่า ไอ้เนี่ยมันสามารถเอาจากมือยัด soul ได้เลยไงคุณก็เอาไอ้เนี่ยยัดแจ็คมันก็จะบวกคีตามไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะเป็นตัวที่ ทำให้ไอ้ไซส์3นี่ใช้ง่ายขึ้นนะฮะ ก็ติดไว้ถึงอนาคตถึงตอนนี้ก็ยังติดได้อยู่เพราะว่า Dragon Arm บนมือมันมีไซส์3เยอะขึ้นแล้วในตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้ามีไอ้นี่อยู่มันก็จะ จัดง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น Dragon Arm อีกใบ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามถ้ามี Neo Dragon ที่มี soul หนึ่งใบหรือมากกว่า ได้หนึ่ง gauge counter สามารถถอดการ์ดนี้จาก soul ความเสียหายกันไปเป็นศูนย์ก็เป็นกึ่งโล่กันเราตายนะกันเสียเลือดเสียเนื้อ เมื่อแข่งไล่เวทถอดตัวมันออก แล้วก็จ่าย1 gauge 1เลือดยกเลิกนะฮะเป็นตัวขัดเวทของฝั่งตรงข้ามก็ติดไว้สัก2ใบยาวๆไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ติดไว้ใน deck ยาวๆอยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นไซส์ศูนย์ที่ cost life ได้ง่ายแล้วก็ สามารถขัดเวทได้ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยเวทเก่งๆเยอะเพราะฉะนั้นขัดเวทยิ่งดีนะฮะ อันนี้เป็น Radiant Guardian Jackknife Aster นะครับก็ deck นี้จะ เป็นเหมือนกับ deck สตาร์ซันดากอนเมื่อกี้ที่จะใช้เป็นเบลโซเล่เป็น monster ตัวใหญ่ตัวปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็น Radiant Guardian นะครับ Aster จ่ายหนึ่ง gauge วางทับ monster ที่ติดชื่อ Jackknife ใช้เรื่องของคู่แข่งเท่านั้นถ้ามี Dragon Arm อยู่ใน soul การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ใน turn คู่แข่งนะ พลังชีวิตไม่สามารถได้รับความเสียหาย จากความสามารถของการ์ดคู่แข่งไม่สามารถโดนมันจะไม่โดน penetrate หรือยิงเลือดเลย แล้วก็ item เราไม่ถูกทำลายก็เป็นช่วงเนี้ยแจ็คมันจะเป็นแบบ สายแบบน่ารำคาญอ่ะอันนี้ก็ห้ามยิงห้าม penetrate ห้ามนู่นห้ามนี่เดี๋ยวก็จะมี Dragon Force Dragon Force ก็ห้ามนู่นห้ามนี่อีกกับ เจอกับแจ็คมันจะเป็นช่วงน่ารำคาญนะฮะJackknife Repair ก็ติดยาวนะฮะเป็น ตอนนี้คุณเล่นแจ็คอะ Jackknife Repair ก็ยังอยู่ใน deck คุณอยู่แล้วรายได้เมื่อมีในสนามเรามีแจ็คไนท์ ได้หนึ่ง gauge แล้วก็เอาหนึ่งใบจาก drop เข้า soul เป็นตัว ช้อปปิ้งได้หนึ่ง gauge หนึ่ง soul นะฮะ Proto Barrier เป็นเวทป้องกันพื้นฐานนะได้หนึ่ง gauge ก็มันก็โล่มังกรฟ้า Call Recycle ค้นหา Dragon Arm ได้หนึ่ง gauge แล้วก็ หา Dragon Arm แล้วก็ได้หนึ่ง gauge สับกอง หาไซส์สามนั่นแหละ Fate Information จ่ายหนึ่ง gauge ดู top deck สามใบ เอา monster size 2หรือต่ำกว่าหรือ item หนึ่งใบ ขึ้นมือ แล้วก็นำที่เหลือลง drop อันเนี้ยเป็นเวทสามัญนะไปใส่ที่ หมากรุกก็ได้เอาไปใส่หมากรุกเพิ่มก็ได้อะไรพวกนี้ได้นะฮะไม่ได้ขอติดชื่ออะไรทั้งสิ้น อันนี้เอามาเล่นกับ Dragon Arm ในที่ Dragon Arm ได้จั่ว2อันนี้เป็น Earth Barrier ได้หนึ่งเลือดนะครับ ใช้สี่โล่ก็8ใบเลยคุ้ม แล้วก็ Dragon Force นะครับ Dragon Force อันแรกนะ มีเลือด6หรือต่ำกว่ามีแจ็คไนท์ในสนาม จ่าย2 gauge ไม่มีอะไรอันนี้จะเป็น อ๋อไม่ใช่ไม่มีอะไรสิมันมีตี4ครั้ง <laughs> มันมี quadruple attack นะฮะก็ เป็น Dragon Force แรกซึ่ง จะติดได้ไหมมันก็ติดได้นะแต่ว่าคุณพ่อแนะนำว่าถ้าจะติดอ่ะ ติดจนถึงปัจจุบันเลยคุณสามารถติด Dragon Force เนี่ยได้จนถึงปัจจุบันเลยสักใบสองใบ deck แจ็คปัจจุบันก็สามารถติดได้เพราะมันใช้ง่ายนะฮะ ปลดปล่อย มี Neo Dragon ที่มีเช็คที่ติดชื่อแจ็คไนท์แล้วก็มี soul ที่มี Dragon Arm 2ใบไม่ใช่เรื่องยาก ใจ2 gauge การ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกทำลายยกขึ้นมือไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น แล้วก็ระหว่าง Attack Phase monster ทุกใบของคู่แข่งจะไม่สามารถ move แล้วก็หากเรามี Neo Dragon ในสนาม และเราไม่มี monster ช่องกลาง ยกเลิกความสามารถของ monster ทั้งหมดของคู่แข่งเพราะฉะนั้นไอ้ monster ที่มีอะไรล่ะ อย่างเจอต่อให้เจอกาก้าด้วยซ้ำกาก้ามี skill อะไรตามโดน ใบทิ้งหมด มี double attack triple attack quadruple attack ตี ตีทีนึงจะบวกคีตาม soul จะอะไรก็ตามทั้งสิ้นถ้าไม่มีการ์ดที่ กันใบเทคกันไอยกเลิกเทคเนี่ย ก็โดน Dragon Arm เนี่ยกินทิ้งหมดกินเรียบเป็นติดได้ถึงปัจจุบันที่ถ้าคุณเล่นแจ็คไนท์คุณก็ติดไว้ได้ยาวๆนะฮะ แล้วก็ Impact Jackknife Galactic Punisher นะฮะจ่าย3 gauge วางทับ Neo Dragon เข้าสู่สนามเอาการ์ดจาก drop ยัด soul แล้วก็ไม่ใช่ attack ไม่สามารถลงได้โอเคก็ ส่วนใหญ่ก็ถ้าตอนเนี้ย มันจะมีอยู่2ตัวที่จะเข้า soul ก็จะมี เวลาเล่นนะก็จะมีไอ้ไซส์0 1แล้วก็จะมีไซส์3เพราะว่ามันเอาเข้ายาก ไซส์0เอาเข้าเพราะอะไรเพราะว่ามันถูกถอดออกมันถูกถอดออกจากการไล่เวทเพราะฉะนั้น คุณตีเนี่ยแล้วถ้าสมมติใน soul คุณมี2ตัวนี้อยู่อ่ะมันจะเล่นง่าย มันจะตี4คีตี4คีปุ๊บฝั่งตรงข้าม ไอ้2ตัวนี้มันกันยกเลิกอยู่แล้วแต่ว่าฝั่งตรงข้ามอาจจะไล่ เวทเพิ่มพลัง โดน4คีอาจจะมีเลือด4หรือเลือด3แต่เขา มี อะไรล่ะสมมติเขามีเลือด4เขาตีสมมติเราตี4คีใช่ไหมแล้วเขามีเลือด4แล้วเขาไล่โล่มังกรดำมันเลือกกันโจมตีไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันได้1เลือดคืนเพราะฉะนั้นมันเขาจะมีเลือดคืน1แล้วก็จะเหลือแค่แล้วเป็นเลือด5แล้วจะเหลือ1ใช่ไหมโดนตี4คีเพราะฉะนั้นคุณเห็นแล้วเขาปาโล่มังกรดำมาคุณก็ยกเลิก ไล่คุณก็ถอดโซ่โง่1ใบถอดแจ็คก็ได้แล้วก็ใจ1 gauge 1เลือดยกเลิกก็ตี4คี จบ chain นั่นเองก็เป็น chain ง่ายๆของแจ็คไนท์นะฮะ แล้วก็ธงนะครับธงเป็นดราก้อนเวิลด์แบบเก่านะแบบตอนนี้คนเอ๊ะดราก้อนเวิลด์มันต้องเป็นแบบ คริสตัลเสียอันนี้มันทำไมเป็นแบบนี้อันนี้เป็นธงดราก้อนเก่านะฮะก็ ประมาณนี้กับแจ็คไนท์นะฮะซึ่งถ้าเล่นแล้วติดใจเล่นแล้วชอบคุณพ่อแนะนำว่าให้ไปซื้อ SBT 01มันจะมีแจ็คร่างสีทองอยู่แหละว่า กล่องที่อยากให้ซื้อจริงๆคือXSS 02ป่ะ น่าจะ XS 02หรือ03นี่แหละที่เป็นแจ็คทัตสุคุอ่ะอันนั้นอ่ะมันจะมี แจ็คร่างที่ใช้ได้หลายๆใบหรือว่า ซื้อร่างสีทองมาลองก่อนเพราะว่าร่างสีทองมันเล่นง่ายแล้วก็ มีดราก้อนอาร์มที่ใช้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีพวก อาวุธใหม่เอาดาบมาเล่นไปก่อนก็ ค่อยไปหาเก็บเพราะว่ามันค่อนข้างเก็บเยอะแจ็คอะมัน ออกกระจายมันไม่ได้ออกเหมือนกับดราก้อนนะมันออกแบบกระจายของมากเลย ก็ แนะนำว่าถ้าลองเล่นนี้แล้วติดใจก็ไปซื้อแจ็คสีทองมาเก็บไว้ก่อน SBT 01นะแล้วก็พวก ของเก่าๆของภาค X อ่ะมีใช้หลายๆใบอย่าง Overturn อย่าง แจ็ค Overturn Impact Shining Punisher อะไรพวกเนี้ยลองไปย้อนดูในคลิปของแจ็คที่คุณพ่อเคยทำก็ได้ อันนั้นมันน่าจะละเอียดกว่านะฮะก็ แจ็คอันนี้ก็วิธีเล่นมันก็จะเป็นแบบ59 บาทตัวเริ่มง่ายๆนะครับก็ ซื้อ2กล่องเหมือนเดิมเพราะว่าเวทหลายๆใบที่คุณพ่อแนะนำว่าอยากให้ใส่เพิ่มเพราะว่าแจ็ครีแพร์ใส่2ไอ อันเนี้ยอาจจะใส่สัก3ใบก็ได้แน่นอนว่า Dragon Force ใส่4อันนี้ใส่2เพราะว่าอันเนี้ยมันใช้ง่ายมันไม่ต้องมีเลือด6มันสามารถติดได้เลยถ้าแจ็คมี soul ถึง มันก็เลยใช้ง่ายเพราะว่าแทบจะการันอันเนี้ยมันลงมาได้1 soul อยู่แล้วแล้วก็ไปใช้ไอ้พวกไซส์1เนี่ยยัด soul เข้าไปอีกใบหนึ่งก็ได้ง่ายๆโอเค อันนี้ให้ของค่อนข้างครบนะจริงๆซื้อแค่1กล่องมาลองเล่นดูก่อนก็ได้ถ้าเล่นแล้วชอบเล่นแล้วติดใจแจ็คก็ไปซื้ออีก1กล่องมาเพื่อที่ความสมบูรณ์ของ deck นี้ อย่าง Radiant ไอ้แจ็ค Radiant เนี่ย แค่ถ้าคุณยืนไอ้แจ็ค Radiant ได้อะแล้วติด Dragon Force ได้ฝั่งตรงข้ามก็แทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วอะ โอเค แล้วก็ไปซื้อ เสริมนะที่คุณพ่อบอกละกันวันนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะพรุ่งนี้จะเป็น Darkness Dragon กับ Hero นะครับก็ไว้รอติดตามชมพรุ่งนี้ทีหนึ่งตอนเที่ยงนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ